สวีดัสสวัสดีคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ทุกคนนะครับผม MON HUNT เรื่องราวของสองสาวเพื่อนรักที่เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนในชนบทห่างไกลผู้คนแต่ทั้งสองไม่รู้เลยว่ามีฆาตกรต่อเนื่องที่กำลังรอเล่นงานพวกเธออยู่เรื่องราวจะจบลงเช่นไรติดตามรับฟังได้ใน high tension สับสับสับหนังปี สองพันสาม เริ่มเรื่องมาที่หญิงสาวคนหนึ่งที่มีชื่อว่ามาลีดูเหมือนเธอกำลังวิ่งหนีจากอะไรสักอย่างตามร่างกายของเธอเต็มไปด้วยบาดแผลเธอวิ่งต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงถนนและเธอก็โชคดีเพราะว่ามีรถคันหนึ่งขับผ่านมาเจ้าของรถคันนั้นได้แต่มึนงงโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นมาลีรีบวิ่งเข้าไปขอความช่วยเหลือแต่แล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันเป็นเพียงความฝันของเธอเท่านั้นในตอนนี้มาลีเธอกำลังร่วมเดินทางไปกับเพื่อนรักของเธออเล็กทั้งสองจะเดินทางไปพักผ่อนที่บ้านในชนบทของอเล็กห่างไกลผู้คนมาลีเธอเล่าเรื่องความฝันเมื่อกี้ให้อเล็กฟังมันเป็นความฝันที่แปลกมากฉันกำลังวิ่งหนีผู้ชายคนหนึ่งแต่ยิ่งวิ่งหนีเท่าไหร่ก็เหมือนวิ่งไล่ตามตัวเองมาลีเธอฝันแบบนี้บ่อยมากจนมันกลายเป็นเรื่องปกติของเธอไปแล้วทั้งสองคนเป็นเพื่อนรักกันที่สนิทสนมกันมากตัดมาที่บ้านของอเล็กเราจะได้เห็นคุณแม่ของอเล็กและทอมน้องชายของอเล็กทั้งสองคนกำลังรอคอยให้อเล็กกับมาลีมาถึงที่บ้านเร็วๆใกล้ๆกับตัวบ้านนั้นก็มีรถปริศนาคันหนึ่งจอดเอาไว้ภายในรถก็มีผู้ชายปริศนาคนหนึ่งกำลังใช้หัวของหญิงสาวสำเร็จความใคร่ให้ตัวเองก่อนที่มันจะทิ้งหัวของเธอไว้แบบนั้นในส่วนของมาลีกับอเล็กทั้งสองก็ใกล้ถึงที่หมายแล้วแต่ในระหว่างทางอเล็กก็เห็นเหมือนมีใครสักคนอยู่ในไร่ข้าวโพดเธอจึงวิ่งลงไปดูด้วยความเป็นห่วงเพื่อนมาลีจึงตามลงไปด้วยแต่ที่ไหนได้มาลีโดนอเล็กแกล้งนะครับแอบขับรถหนีเพื่อนซะงั้นจากนั้นไม่นานทั้งสองคนก็ไปถึงที่บ้านของอเล็กรอบๆบริเวณนั้นมีแต่ฟาร์มมันเงียบสงัดแทบจะไม่มีคนเลยเมื่อเข้าไปในบ้านเราจะได้เห็นคุณพ่อของอเล็กและสุนัขของเธอต่างคนก็ต่างแยกย้ายเอาสัมภาระไปเก็บในห้องอเล็กก็เข้ามาถามมาลีบ้านของฉันเป็นยังไงบ้างถ้าขาดเหลืออะไรบอกได้เลยจากนั้นทั้งสองคนก็ลงไปหาอะไรกินด้วยกันพร้อมกับพูดคุยเรื่องความรักทั้งมาลีและอเล็กทั้งสองคนยังโสดทั้งคู่เมื่อคุยจบแล้วทั้งสองก็แยกย้ายกันไปพักผ่อนอเล็กก็นัดแนะกับมาลีไว้ว่าพรุ่งนี้เช้าอย่าตื่นสายเราต้องอ่านหนังสือสอบกันในขณะที่ทุกคนในบ้านหลับกันหมดแล้วมาลีเธอยังไม่นอนเธอกำลังช่วยตัวเองพร้อมกับฟังเพลงไปด้วยในเวลาเดียวกันนั้นชายปริศนาในรถตู้สีดำมันก็โผล่มาอีกครั้งแต่คราวนี้มันตั้งใจ มาที่บ้านของอเล็กด้วยความที่มาลียังไม่นอนเธอก็เลยรู้ก่อนทุกคนในบ้านว่ามีชายแปลกหน้ามาชายปริศนาคนนั้นกดกริ่งที่หน้าประตูบ้านทันทีจนคุณพ่อของอเล็กต้องลุกไปเปิดให้แต่เมื่อเปิดประตูออกชายคนนั้นก็ทำร้ายคุณพ่อทันทีเลือดนี่อาบเต็มหน้าเลยนะครับและชายแปลกหน้าคนนั้นมันก็บุกรุกเข้ามาในบ้านมาลีที่แอบดูอยู่ด้านบนเธอเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดแต่เธอกลัวมากจนทำอะไรไม่ถูกเมื่อชายคนนั้นมันบุกรุกเข้ามาในบ้านสิ่งต่อไปที่มันฆ่าก็คือสุนัขขนาดหมามันยังไม่เว้นคุณพ่อที่ยังไม่ตายพยายามตะเกียกตะกายไปขอความช่วยเหลือแต่สุดท้ายเขาก็โดนชายแปลกหน้าคนนั้นฆ่าทิ้งคุณแม่ของอเล็กเมื่อได้ยินเสียงดังโวยวายเธอจึงรีบเดินออกไปดูและเธอก็ต้องตกใจเพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าก็คือร่างของสามีที่นอนหัวขาดอยู่ชายแปลกหน้าคนนั้นปรากฏตัวขึ้นมาอีกครั้งพร้อมกับใบมีดโกนในมือที่มันใช้สังหารเหยื่อมันมุ่งตรงเข้าไปทำร้ายแม่ของอเล็กทันทีในส่วนของมาลีเธอทนดูต่อไปไม่ไหวแล้วเธอรีบวิ่งหนีกลับเข้าห้องทันทีและพยายามหาทางหนีแต่สุดท้ายเธอก็รู้ตัวว่ามันไม่มีทางหนีแล้วเธอจึงตัดสินใจเก็บกวาดของทุกอย่างในห้องให้เหมือนกับว่าไม่มีใครอยู่ทั้งเก็บเสื้อผ้าทั้งเช็ดน้ำในห้องน้ำและมันก็ได้ผลนะครับชายแปลกหน้าคนนี้มันก็คิดว่าไม่มีใครอยู่ในห้องจริงๆซึ่งฉากนี้ถ้าใครดูเต็มเรื่องจะลุ้นมากนะครับแทบจะกลั้นหายใจเลยทีเดียวกลัวมันจะรู้นะครับว่าเธอแอบอยู่ใต้เตียงในขณะที่คนในบ้านกำลังหวาดผวากันอยู่อเล็กเธอก็นอนหลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยและชายแปลกหน้าคนนั้นก็เข้ามาหาเธอที่ห้องพร้อมกับบอกให้เธออย่าส่งเสียงดังไม่งั้นตายในส่วนของมาลีเธอกำลังคิดหนักเพื่อหาทางช่วยทุกคนมาลีรวบรวมความกล้าและวิ่งออกไปด้านนอกเพื่อหาโทรศัพท์แต่เธอหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอทันใดนั้นคุณแม่ของอเล็กที่ยังไม่ตายก็ตะเกียกตะกายเข้ามาในห้องเพื่อขอความช่วยเหลือแต่ทว่าชายแปลกหน้าคนนั้นก็เดินตามเธอเข้ามาด้วยและมันก็ใช้ใบมีดโกนกรีดไปที่คอของเธอจนขาดส่วนมาลีนั้นเธอก็แอบอยู่ในตู้เสื้อผ้าเพราะว่าเธอกลัวมากมาลีรวบรวมความกล้าอีกครั้งและเดินออกไปด้านนอกเธอจึงได้เจอกับอเล็กที่ถูกชายคนนั้นมัดเอาไว้มาลีพยายามจะแก้มัดให้แต่มันก็มัดแน่นเกินไปในเวลาเดียวกันนั้นเจ้าหนูน้อยทอมก็วิ่งหนีชายแปลกหน้าเข้าไปในไร่ข้าวโพดแต่สุดท้ายเด็กตัวแค่นั้นก็หนีไม่รอดโดนชายแปลกหน้ายิงตายคาที่ขนาดเด็กมันยังไม่เว้นมาลีเธอยังไม่ละความพยายามที่จะขอความช่วยเหลือแต่เมื่อเธอเจอโทรศัพท์แล้วมันกลับใช้การไม่ได้เพราะว่าโดนตัดสายสัญญาณชายแปลกหน้าคนนั้นมันอุ้มร่างของอเล็กไปเก็บไว้ในรถตู้สีดำของมันจากนั้นมันก็เดินกลับเข้าไปในบ้านเพื่อไปตัดเอารูปของอเล็กติดตัวมันออกไปด้วยในส่วนของมาลีเธอพยายามแอบเข้าไปในรถเพื่อช่วยอเล็กออกมาแต่ทว่าชายแปลกหน้าคนนั้นมันก็ดันปิดประตูรถซะก่อนมาลีก็เลยติดอยู่ในรถของมันอย่างไม่ได้ตั้งใจ และชายแปลกหน้าคนนี้มันก็ขับรถออกไปอย่างหน้าตาเฉยราวกับว่ามันไม่เคยมาที่นี่มาลีเธอยังไม่ละความพยายามเธอใช้มีดทำครัวที่พกมาพยายามงัดแงะประตูของรถส่วนอเล็กในตอนนี้เธอเสียใจมากเธอเสียทุกคนที่เธอรักในครอบครัวไปแล้วชายแปลกหน้าคนนั้นนำรูปของอเล็กที่มันตัดมาไปติดไว้ที่กระจกรถเราจะเห็นได้ว่ามีรูปของหญิงสาวมากมายที่ถูกติดเอาไว้นั่นแสดงว่าชายคนนี้มันทำแบบนี้มานานแล้วและมันก็มีความสุขทุกครั้งที่ทำแบบนี้และในที่สุดความพยายามของมาลีมันก็สำเร็จเธอสามารถงัดประตูรถได้แล้วถือว่าโชคยังเข้าข้างทั้งสองสาวเพราะว่าชายแปลกหน้ามันกำลังจอดรถเพื่อเติมน้ำมันมาลีเลยจะใช้จังหวะนี้แอบลงรถเพื่อไปขอความช่วยเหลือและเธอก็สามารถทำมันได้สำเร็จเธอพยายามบอกพนักงานในร้านให้โทรแจ้งตำรวจด้านนอกมีฆาตกรโรคจิตอยู่แต่แล้วมาลีก็ต้องรีบหลบเพราะว่าชายแปลกหน้าคนนั้นดันเดินเข้ามาในร้านพนักงานคนนี้รู้ดีว่าชายคนนี้ไม่ปกติแน่ๆเขาพยายามจะหยิบปืนขึ้นมายิงแต่ชายแปลกหน้าก็ดันรู้ตัวซะก่อนมันก็เลยใช้ขวานสับพนักงานจนตายคาร้านมาลีไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำทันทีและเมื่อเธอมั่นใจว่าชายคนนั้นไม่ตามเธอมาด้วยเธอจึงกล้าที่จะเดินกลับออกไปในเวลาเดียวกันนั้นชายแปลกหน้ามันก็ขับรถออกไปจากปั๊มน้ำมันแล้วมาลีไม่รู้จะทำยังไงเธอจึงรีบโทรไปแจ้งตำรวจเธอบอกตำรวจทุกอย่างว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างมาลีหยิบปืนของพนักงานในปั๊มและขโมยรถในปั๊มเพื่อขับตามไปช่วยอเล็กมาลีขับรถเร็วมากจนเธอสามารถตามรถคันนั้นได้ทันแต่ว่าด้วยความเหนื่อยล้ามาลีจึงวูบหลับไปพักหนึ่งแต่เมื่อเธอรู้สึกตัวรถคันนั้นมันก็อยู่ด้านหลังเธอซะแล้วมาลีพยายามจะใช้ปืนยิงใส่รถคันนั้นแต่ทว่าปืนดันไม่มีกระสุนเพราะว่าชายแปลกหน้าคนนั้นมันเอากระสุนออกตั้งแต่อยู่ปั๊มน้ำมันแล้วนะครับราวกับว่าชายคนนี้รู้ตัวตั้งนานแล้วว่ามาลีแอบตามเขามามันขับรถชนท้ายของมาลีอย่างแรงจนรถของเธอพลิกคว่ำแต่ทว่าเธอก็ยังไม่ตายเธอเพียงแค่ได้รับบาดเจ็บเท่านั้นเมื่อเธอตั้งสติได้เธอก็รีบวิ่งเข้าไปหลบในโดมผักแถวนั้นส่วนชายแปลกหน้ามันก็ไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆมันก็รีบเดินออกตามหาเธอทันทีมาลีเมื่อรู้ตัวว่าเธอกำลังโดนตามล่าเธอก็รีบจัดหาอาวุธมาป้องกันตัวแต่สุดท้ายเธอก็พลาดท่าให้กับชายคนนั้นมันใช้ถุงพลาสติกรัดใบหน้าของเธอจนเธอหมดสติไปและมันก็พยายามจะใช้ใบมีดโกนตัดคอของมาลีแต่ก็ยังโชคดีเพราะว่าเธอสามารถตื่นได้ทันเธอหยิบเอาก้อนหินแถวนั้นฟาดใส่หัวของมันอย่างแรงยังไม่พอครับเธอยังใช้ด้ามไม้ฟาดใส่หน้าของมันอย่างไม่ยั้งเพื่อความชัวร์กลัวว่ามันจะฟื้นขึ้นมาเธอจึงเอาถุงพลาสติกกดไปที่ใบหน้าของมันอีกรอบไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ในเวลาเดียวกันนั้นตำรวจก็เข้ามาตรวจสอบที่ปั๊มน้ำมันตามที่พวกเขาได้รับแจ้งเหตุเอาไว้แต่เมื่อตำรวจไปเช็คกล้องวงจรปิดก็พบว่าฆาตกรตัวจริงก็คือมาลีนั่นเองและหนังก็เฉลยว่าชายร่างใหญ่คนนี้มันไม่มีตัวตนอยู่จริงนะครับมันคือบุคลิกที่สองของมาลีเท่านั้นเหตุการณ์ฆาตกรรมทั้งหมดที่เกิดขึ้นมาลีเป็นคนทำเองทั้งหมดมาลีคือฆาตกรคือเธอเนี่ยเป็นคนมีสองบุคลิกนะครับบุคลิกที่หนึ่งจะเป็นผู้หญิงธรรมดาทั่วไปบุคลิกที่สองจะเป็นฆาตกรโรคจิตตัดกลับมาที่มาลีเธอรีบเข้าไปช่วยอเล็กพร้อมกับบอกว่าฉันจัดการผู้ชายโรคจิตคนนั้นไปแล้วอเล็กก็ตอบกลับมาว่าเธอเพ้อเจ้ออะไรของเธอเธอเองนั่นแหละที่เป็นฆาตกรเธอฆ่าคนในครอบครัวฉันทำไมอเล็กใช้มีดทำครัวที่พกมาแทงไปที่ท้องของมาลีและเธอก็รีบวิ่งหนีไปจากเหตุการณ์นี้ทำให้บุคลิกที่สองของมาลีได้ตื่นขึ้นและมันก็ถือเลื่อยไฟฟ้าไปไล่ฆ่าอเล็กอเล็กเธอวิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆจนไปถึงถนนถือว่ายังโชคดีเพราะว่ามีรถคันหนึ่งขับผ่านมาแต่ทว่ารถดันพังสตาร์ทไม่ติดเจ้าของรถคันนั้นก็เลยโดนฆ่าตายอเล็กกลัวมากแต่เธอก็ไม่สามารถวิ่งหนีได้เพราะว่าเธอบาดเจ็บมาลีเดินเข้าไปหาอเล็กพร้อมกับถามว่ารักฉันไหมอเล็กด้วยความกลัวตายเธอก็เลยตอบกลับไปว่าใช่ฉันรักเธอเมื่อมาลีได้ยินแบบนั้นบุคลิกที่สองของเธอก็หายไปแต่ว่านี่มันคือแผนของอเล็กอเล็กก็ใช้จังหวะนี้ใช้แท่งเหล็กแทงไปที่มาลีอย่างแรงจนมาลีหมดสติไปและหนังก็ตัดมาที่โรงพยาบาลบ้ามาลีเธอไม่โดนตำรวจจับนะครับแต่ว่าเธอก็ต้องมาอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าสรุปแล้วชายคนนี้ไม่มีตัวตนอยู่จริงๆนะครับฉากที่เราเห็นมาลีต่อสู้ด้วยเนี่ยเธอสู้กับตัวเองนะครับเธอสู้คนเดียวและหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสนุกกันไหมเอ่ยหนังเรื่องนี้ผมแนะนำให้ดูเต็มเรื่องนะครับเพราะว่ามันลุ้นมากๆโอเคครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับฟังจนจบขอบคุณมากๆครับ